สวัสดีครับ จะมาวิเคราะห์กราฟราคาทองคำของปี 2564 นะครับ ราคาทองคำมีความผันผวนตลอดปี 2564 โดยช่วงต้นปีมีราคาลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงเดือนมีนาคมถึงเมษายน จากนั้นเริ่มฟื้นตัวและปรับตัวขึ้นในช่วงกลางปี และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในช่วงปลายปี รายละเอียดรายเดือนนะครับ มกราถึงมีนานะครับ ราคาทองคำลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกุมภาที่ลดลงถึง 1,100 บาท เมษาถึงพฤษภานะครับ ฟื้นตัวอย่างชัดเจนโดยเฉพาะพฤษภาที่เพิ่มขึ้น 2,050 บาท มิถุนายนนะครับ ราคาลดลงอย่างรุนแรงอีกครั้ง 1,405 บาท กรกฎาคมถึงสิงหานะครับ กลับมาฟื้นตัว กรกฎาคมเพิ่มขึ้น 1,600 บาท กันยายนค่อนข้างนิ่ง ตุลาคมถึงพฤศจิ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ธันวาคมราคาทรงตัว กราฟเส้นด้านล่างแสดงราคาทองของแต่ละวันแต่ละเดือนในปี 2564 ช่วงเดือนพฤษภาคมเส้นสีฟ้าอ่อนมีแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนที่สุด ช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมิถุนา สีเขียวอ่อนและสีฟ้าเป็นช่วงที่ราคาต่ำที่สุดของปี ปลายปี ตุลาถึงธันวาราคาค่อนข้างนิ่ง และอยู่ในระดับสูงของปี ราคาทองคำในปี 2564 มีลักษณะขึ้นๆลงๆ โดยมีการฟื้นตัวช่วงกลางปีและราคาสูงในช่วงปลายปี เดือนที่ราคาทองพุ่งแรงที่สุดคือพฤษภาคม เดือนที่ราคาลดหนักที่สุดคือมิถุนายน